นั่งทำอุปกรณ์ทำไมได้นอนเลยครับจ๋าเอ๊ะเอ๊ะนั่งทำมาอุปกรณ์ทำไมได้นอนเลยครับจ๋าเฮ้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 ทุกคนนะคะยังไม่รู้จักกับเพลงแตงโมของพี่จินตลาดีพอเพราะจริงๆแล้วเขาร้องว่าแตงโมแตงโมแตงโมเฮ้หัว เย็น
ฝีมือของมันมีสุดยอดมาก
เฮ้ย
ถ้าน้ำตาไม่ไหลเลยอะ
พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าหมามี
พร้อมแล้ว เราต้องเราต้องหลับตา
หลับตาอยู่แล้วพร้อมยังล่ะ
พร้อมแล้วครับต้องเอากุชชี่ที่ปิดตา
ทำไมต้องเป็นกุชชี่ด้วยอ่ะ
กุชชี่เบล มันเลื้อยลงมาอยู่ที่เอว
เธอเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเป็นฉันเลยฉันห้ามจริงๆนะดูสิว่าฝีมือแม่มิวกี้จะกินได้ไหม
กาเนสล้างจานเป็นไหม
เป็นนี่ไง
I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. I'm gonna love you like I'm gonna lose you.
เฮ้ย
อืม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 
มามีหลับตามามีหลับตา
หลับอยู่หลับอยู่
มามีหลับตา
อ่ะหลับอยู่หลับอยู่
มามีหลับตา ลืมได้แล้ว
อ้าวกระเนหายไปไหนเนี่ย อ้าวอยู่นี่นี่เองโอ้ยออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยโอ้ยหาแทบไม่เจอตัวเล็กนิดเดียวเห็นไหม
มามีทำกันอาหารได้ไหมกินหน่อยนะ
จริงเหรอจะกินฝีมือหมามีจริงอ่ะ
จริง
กระเนอยากกินเมนูไหน
บัคโครนีชี
โอ้ my god ได้เลยลูกเร็วเร็วก่อนที่จะไม่ได้ถ่าย ส่วนผสมกับมักกะโรนีชีสลูกดิฉันก็คือจะต้องมีชีสนะคะแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสแล้วก็แฮมค่ะเนยค่ะแล้วก็นมค่ะลูกดิฉันชอบกินชีสก็ต้องแบบใส่เยอะหน่อย
ปกติพี่ทำอาหารบ่อยไหมคะ
เอาแบบยังไงตอบแบบยังไง
เอาตอบแบบออกทีวี
บ่อยมากเลยค่ะมิวกี้อยากจะบอกเลยว่าทุกมื้อนะคะของลูกมิวกี้เนี่ยไม่ว่ามิวกี้จะทำงานมากลับดึกแค่ไหนก็ตามนะคะมิวกี้จะตื่นมาทำอาหารให้ลูกทุกหกโมงเช้าค่ะอ๋อไม่สิตีห้าสามสิบนาทีค่ะ
แล้วถ้าตัวจริงอะคะ
คือว่าปกติแล้วอะนะคะก็ไม่ค่อยทำอาหาร
ทำอะไรคะ
ทำงานจริงๆก็เป็นแบบเหมือนปมนะเพราะว่าที่บ้านมิวกี้ค่ะคือทุกคนเป็นเชฟหมดตั้งแต่รุ่นคุณยายคุณแม่น้องสาวแล้วก็ดิฉันที่ทำอาหารแบบไม่ค่อยเป็นแต่เรื่องทำงานอะ เจอได้ นี่เราก็จะทำการหั่นแฮมให้ลูกนะคะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะที่มีขนาดกว้างสามเซนนะคะเห็นไหมหั่นแฮมอะยังไม่สวยเลย
An appetite for hardship. Big fish meets krill. Don't sleep, don't spill.
วิธีการต้มเส้นนะคะก็คือแนะนำว่าให้ใส่เกลือลงไปนะ คะ
That make you count your blessings twice. It's not the only thing that's on my list.
หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่เส้นลงไปค่ะทิ้งไว้นะคะ เจ็ดถึงเก้า นาทีค่ะ
What you want?
ขั้นตอนต่อมานะคะในการทำซอสมักกะโรนีชีสนะคะก็คือใส่เนยลงไปค่ะ
On my list, I checked it twice and sent it off.
เธอเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเป็นชาเนยฉันทำจริงๆนะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาแฮมค่ะลงไปผัดนะคะกับน้องเนยนี่อันนี้ขอแนะนำคุณแม่ๆเลยนะคะเป็นเมนูที่แบบอามิวกี้ว่าทำง่ายสุดแล้วนะอ่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่นมไปเลยค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ
Yeah, she get to the cash when she walk.
อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็คือใส่เชดดาร์ชีสนี่เพิ่มความเค็มนะคะลูกใครชอบกินชีสเท่าไหร่ก็คือจัดไปเลยดูสิว่าฝีมือแม่มิวกี้จะกินได้ไหมคนหน่อยนะคะฉันบอกกับสามีฉันตั้งแต่วันแรกที่คบกันว่าอย่าคาดหวังกับฉันในเรื่องของการทำอาหารหรือว่าทำงานบ้านไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคือจริงๆอะเรื่องการบ้านการเรือนเนี่ยแม่ดิฉันคือเป๊ะมากดิฉันทำเป็นหมดแต่รู้สึกว่าแบบไม่ถนัดอะเออชอบออกไปทำงานข้างนอกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปนะคะคุณแม่แม่เพื่อความหนืดนะคะให้มันดูเป็นมักกะโรนีชีส หลังจากนั้นนะคะสาวๆหรือว่าคุณแม่ทั้งหลายนะคะก็คนไปค่ะประมาณห้านาทีนะคะให้ครีมมี่เนี่ยหนืดหน่อยนะเวลาแบบเอามาใส่กับมักกะโรนีเนี่ยก็จะแบบ oh my god อันในขนาดรอตัวนี้หนืดนะคะเราไปดูเส้นกันนะคะเพื่อนๆ
Friends hating, told her get out, Jordan.
อืมอร่อย
Cause she real, for real.
อันนี้เดือดพอดีเลยดูสิคุณเนยใครว่ามิวกี้ไปยาทำอาหารไม่ได้ก็พูดไปเรื่อย
She look like a bad when she walk.
เนย
เป็นไงคะ
อร่อยมากจริงเป็นอันเสร็จกระบวนการของน้ำซอสของเรานะคะเพื่อนๆค่ะนี่เอาตรงนี้หน่อยนี่นึงตรงนี้ถึงจะอร่อยเนี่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 ย
อืม
She walk, she look like a bad when she walk.
อ่ะนั่งทำอุปกรณ์ทำไมได้นอนเลยครับจ๋าเอ๊ะเอ๊ะนั่งทำมาอุปกรณ์ทำไมได้นอนเลยครับจ๋าเฮ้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 ทุกคนนะคะยังไม่รู้จักกับเพลงแตงโมของพี่จินตลาดีพอเพราะจริงๆแล้วเขาร้องว่าแตงโมแตงโมแตงโมเฮ้หัว เย็นหมดละเต้นกันอยู่นั่นแหละนี่เลย
โว้ ไม่ใช่เทเป็นนักเทเลยดิจะได้ชีส
เทเลยนะ
เทจะได้ชีสเยอะชีสเยอะเลย
เฮ้ย มักกะโรนีชีส
หอมมาไม่ต้องดมนี่
หุยภูมิใจจังเลยอะลูกจ๋าชิมหน่อย เป็นไงบ้าง
อร่อย
จริงเหรอลูกอย่าโกหกแม่นะ
ไม่โกหก
ลูกชอบไหมอ่ะ
ชอบ
สุดปังไหม
อุปกรณ์พลังมด
สุดปังพลังมูพลังมูลูกโชว์ให้พี่ๆเขาดูว่าเราสามารถทานด้วยตัวเองได้ด้วยไม่ต้องให้หม่ามีป้อนอ่ะไป หม่ามีก็ทำเก่งเหมือนกันนะ
มิมิทำเก่งมาก ฝีมือของมันมีสุดยอดมาก
โอ้ย
แต่น้ำตาไม่ไหลเลยอะ
กาเนสลูกกินเสร็จแล้วอ่ะต้องเก็บเองด้วยโอเคไหมกินเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเองด้วย ไปไปเก็บจานนะลูกนะ
เปิดให้หน่อยนะครับ
ได้ครับอันนี้ล้างจานเป็นไหม
เป็นนี่ไง
กระเด็นขาไม่ถึงเหรอลูก
กาเนสช่วยหม่ามีรดน้ำต้นไม้หน่อยนะ
ได้
เรียบร้อยยังไปบอกหมามีไหม
มีการดูดฝุ่นด้วย
อ๋อโอเคเป็นเด็กดี
แล้วลูกจะไปดูที่ไหน
ไปดูดห้องมามี
โอเคไป
เรียบร้อยแล้วมามี
เป็นไงลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอโอ้รางวัลของคนเก่งมามีมีให้
เนี่ยนะคะ
อยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้
ลูกเป็นเด็กดีไหม
มันเป็นอย่างนี้
Are you sure?
เชื่อ
พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่ามามี
พร้อมแล้ว เราต้องเราต้องหลับตา
หลับตาอยู่แล้วพร้อมยังล่ะ
พร้อมแล้วครับต้องเอากุชชี่ที่ปิดตา
ทำไมต้องเป็นกุชชี่ด้วยอ่ะ
กุชชี่เบล มันเลื้อยลงมาอยู่ที่เอว
จำไว้นะครับทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องทำไม
ใส่แมส
เก่งมากเพื่อความปลอดภัยนะลูกนะ
ขอบคุณนะแม่
แต่ลูก
มันจะพากันไปไหนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวบาร์บี้พาไปเซอร์ไพรส์ไงไป
เราจะไปเจออะไรกันนะ
ของขวัญที่วิเศษ
วิเศษเลยเหรอ
ใช่
หมอมีรับรองเลยว่าลูกอ่ะจะต้องชอบแน่ๆ
ตอนนี้ทำงานเหนื่อยมากรดน้ำต้นไม้จนเปียกหมดเลยเนี่ย เปียกหมดเลย
กันนี้เตรียมตัวปิดตาแต่ว่าไม่ปิดตาให้ ลูกพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
one two three เป็นไง สวยไหม
สวยมามีขอบคุณนะมามี
งององอ I love you นะขึ้นอันนี้ก่อนลูกขึ้นอันนี้ก่อน รถคันนี้นะคะที่มิวกี้เอามาเซอร์ไพรส์น้องกันเนี่ยนะคะก็คือ Bentley Tricycle six in one ค่ะและที่มิวกี้ชอบที่สุดนะคะก็คือความเรียบหรูดู Luxury ค่ะความปังคือเป็นรถเข็นเด็กสุดพรีเมียมนะคะได้รับความปลอดภัยระดับยุโรปเลยค่ะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่เด็กอายุหกเดือนขึ้นไปนะคะจนถึงหกขวบเลยค่ะสามารถใช้งานได้ six in one เลยค่ะก็คือปรับรูปแบบการใช้งานได้ถึงหกรูปแบบค่ะเหมือนซื้อหนึ่งแต่ได้ถึงหกนั่นเองนะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงสามสิบกิโลกรัมเลยค่ะน้องกาเนสเพิ่งจะยี่สิบเอ็ดโลเองอุ้ยใช้ได้อีกนานเลยค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะแม่ๆทั้งหลายไว้ใจได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีทั้งเข็มขัดนิรภัยล็อกได้ถึงห้าจุดนะคะแล้วก็สามารถปรับสายระดับให้เข้ากับตัวลูกเราได้ฉะนั้นเนี่ย safety มากๆไม่ต้องกลัวลูกจะตกจากรถเลยค่ะในส่วนของล้อนะคะก็จะเป็นล้อแบบเติมลมค่ะไม่ต้องพึ่งโช้คนะคะสามารถเข็นหรือว่าขับได้อย่างนุ่มนวลเลยค่ะเหมือนมีโช้คเลยอีกหนึ่งสิ่งสุดปังของเขานะคะนั่นก็คือระบบเบรกค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นแบบเบรกคู่ค่ะทำให้เรามั่นใจนะคะในการหยุดรถป้องกันรถไหลขณะที่จอดอยู่ได้แน่นอนฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าลูกเราเนี่ยจะไหลไปไหนมาไหนนะคะรับประกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ถูกใจลูกอย่างเดียวนะคะถูกใจแม่ด้วยค่ะเพราะนี่นะคะเบลลี่ค่ะเพื่อนๆดูสิมีที่ใส่ของเยอะมากค่ะเธอเท่มากดูหรูดูแพง luxury เข้ากับแม่มิวกี้สุดๆเลยค่ะและที่สำคัญนะเธอดูนี่สิหลังคาเขา ยู พี เอฟ ห้าสิบบวกนะไปไหนไม่ต้องกลัวร้อนแล้วตรงเนี้ยเห็นลูกได้ด้วย ไปเลยลูกกาเนสขับเองเลยหมามีไม่ต้องไปด้วยละไป ต่อมาอีกหนึ่งตัวนะคะที่น้องกระเนนเนี่ย love มากๆนะคะก็คือเป็น Q Play Future Scooter ค่ะสามารถเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่เด็กอายุสามขวบจนถึงแปดขวบเลยค่ะและสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงห้าสิบกิโลกรัมค่ะตัวรถสกูตเตอร์นะคะเพื่อนๆค่ะเป็นแบบพับค่ะเวลาที่เขาพับใส่กล่องมาเนี่ยคือเล็กมากๆเลยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าพอกางออกมาแล้วคือจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะสกูตเตอร์ตัวนี้นะคะตอบโจทย์กับครอบครัวมิวกี้มากๆนะคะเพราะว่าสะดวกสบายต่อการขนย้ายมากๆเพราะว่าบ้านเราอะเที่ยวเก่งมากค่ะเพราะว่าน้ำหนักของเขานะคะแค่ สามจุดหนึ่งสาม กิโลกรัมเท่านั้นค่ะและดีไซน์ของสกูตเตอร์นะคะก็คือดูทันสมัยมากที่ที่ฉันชอบที่สุดก็คือตรงวงล้อค่ะเพื่อนๆค่ะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะตรงแฮนด์จับนะคะเพื่อนๆสามารถปรับได้สี่ระดับเลยค่ะก็แล้วแต่ช่วงวัยของลูกแล้วนะว่าสามขวบควรสูงเท่าไหนนะคะไปจนถึงแปดขวบเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มิวกี้ได้อยู่กับลูกนะคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกันหลายอย่างมากมายเลยนะกันเนเนาะกันเนชอบเซอร์ไพรส์นี้ไหมลูก
ชอบอันนี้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 อันนี
อ่าสรุปก็คือชอบทั้งสองถูกไหม
้ ชอบ
ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่กำลังหาของขวัญหรือว่าหาของเล่นให้ลูกอยู่นะคะมิวกี้แนะนำเลยค่ะไม่ได้ลูกชอบอย่างเดียวนะคะแม่ชอบด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนแม่ลูกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ใครหน่อย
กดไลค์กดแชร์แล้ว subscribe แล้วก็กระดิ่งได้นะคะ
กระดิ่งยังไง
เดี๋ยวไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้วค่ะ